ต้นมะยมค่ะ มาชมต้นมะยมดีกว่าเนาะ มันจะต้องการกินน้อยกินอย่างเป็นเจ้าซื้อมาปลูกคือมัน แบบว่า มาได้กินกระจ่างมันเตอะนะ ไว้เอาไว้ชมเอาไว้ดูเนาะ ป้าดาวชอบปลูก ปลูกในกระถางเนาะ มีทุกอย่างต้นผักเสี้ยนต้นขี้เหล็ก ดูเอาใบมันเจ้า ต้นขี้เหล็ก ต้นขี้เหล็กต้นผักเสี้ยว ต้นผักเสี้ยวอ่ะเจ้านี่เหรอ นี่เหรอ ใบใหญ่ๆนี่ผักเสี้ยวเนาะ นี่ใบน้อยๆแล้วก็ขี้เหล็กเจ้าเนี่ย ป้าดาวตัดเป็นตอนเป็นเนาะมันมันสูง อันนี้ก็ต้นมะนาวม่วงหาวมะนาวโห ปลูกในกระถางทั้งนั้นเจ้า นี่ต้น มะม่วงหาวมะนาวโหเนาะ นี่เหรอ ต้นมะม่วงหาวมะนาวโหปักลักเรียบร้อยแล้วเจ้า เอาปุ๋ยคอกใส่เจ้าปุ๋ยขี้งัว เอาปุ๋ยขี้งัวแต่กันนี่เหรอดินดำดำเจ้านี่เหรอ ซื้อมาปลูกสองปีแล้วเจ้าต้นมะม่วงหาวมะนาวโหนี่เนาะ ดูว่ามันจะออกหน่วยปีไหน บ่ออกก็จางมันตัวเจ้าซื้อมาไว้ปลูกไว้งามเนาะ ตำลึงเยอะเยอะ ต้นเดียวนะเจ้าเช่นเดียวแค่นี้นะเนี่ย ป้าดาวเด็ดป่ะเนาะที่นี่เสียมันออกมาป่ะเนี่ย บ่มีเวลากิน มันจะว่าน้อยๆนะเจ้าพอนี่เนาะ ตำลึงนี่นะต้นเดียวนะ ป้าดาวปลูกในกระถางฮะแล้วกระถางอยู่ปื้นนั่นเจ้า ต้นเดียวนะเจ้าเนี่ยพอนี่เนาะ มันจะพุ่มน้อยๆนะ เนี่ย <coughs> ก่อใหญ่ขนาดเลยตำลึงก่อเดียวเนาะ นี่เจ้า นี่กระต้นอันอันนี้เนาะ มะระขี้นก ต้นตำลึงอะเจ้าเนี่ย ตำลึงนี่ก็ก่อเดียวเหมือนกัน ต้นเดียวเหมือนกันเนาะ โอ้ป้าดามีเวลาเก็บกินเจ้าเนี่ย พอยอดมันนี่เนาะเต็มนี่เจ้าตำลึงเนาะ สะอมสะอมเจ้า เปลี่ยนเจกระถางเรียบร้อยแล้วเนาะนี่เนาะ ทุกอย่างปลูกในกระถางเจ้า สะระแหน่ นี่ต้นมะเขือคืนเจ้า มะเขือแจ้เนาะ มะเขือคืนมะเขือคืน เอามาเล็ดมาโรยมันก็ออกเจ้า ต้นชะพูลายนี่ก็มีเนาะ เอามาซ้ำไม่นี่มันก็ออกนี่เจ้าต้นชะพูเนาะโอ้ออกลูกออกหลานอยู่นี่แล้วเจ้าปีเครือเป็นเครือนี่ ไหล ออกไหลแล้วเนาะ ก็ได้ต้องตัดไปแจ่น้ำเจ้า ตัดไปแจ่น้ำแล้วก็เอาเพาะ ชมดอกไม้หลังบ้านเจ้าเพลินๆเนาะ ฝาบ้านป้าดามันเป็นกระจกเจ้า ที่ตั้งใต้เนาะ ถ่ายคลิปลงเหตุการณ์เถอะกำเดียวมันจะหลวงเนาะ ซื้อก้าเปิดมากะเจ้า ซื้อก้าดอกมาดามาเลี้ยง มันก็ดึงดอกแล้วเจ้า ต้นมะกรูดงามๆเจ้า ต้นใบเงินใบทองเจ้า ซื้อมาต้นนิดเดียวนะนี่ ต้นแค่เนี้ย แค่ปลายยอดเนี่ยเจ้า แค่เนี้ย บอกปลายนี่แหละป้าดาวเลี้ยงมันมาเนาะ ได้ห้าปีแล้วก็หานี่ นี่เหรอกระถางนี่เหรอ ไม้เงินไม้ทองอันนี้ก็ต้นว่านเจ้าซื้อมาต้นนิดเดียวนะที่นี่ก็เอาอัน พวกปุ๋ยพวกฮอร์โมนใส่อีกอะ เอาปุ๋ยขี้งัวใส่ มันงามขึ้นมาอีกอะพอยังกับปะกับใบกล้วย ใบนี้ใบใหญ่เด้ออยู่เพ่ เอาไว้หลังบ้านมันทนหนาวเจ้า ต้นชะพู อันนี้แบบซ้ำใหม่เนาะ นี่ต้นผักเสี้ยนต้นมะเขือ พอต้นมะเขือเนี่ยเพาะเล่นๆเจ้ามันก็ออกมาเนาะ เนี่ยมันได้เปลี่ยนถังกะใหญ่มันเพราะว่ามันมีเวลาเนาะ นี่ต้นผักปังเจ้าผักปังแดงผักปังหลวง พอออกดอกออกอย่างเนี้ยแต่ป้าดำจะกินเจ้าปลูกไว้ดูดอกปลูกไว้สมเนาะ เวลาอยากกินก็ไปซื้อเอาเจ้า ตีมันของอยู่ในบ้านนี่ก็ถ้ามันบ่หนักป้าดาวก็ไปเก็บนั้นออกดอกนี่ละ เป็นเครือเป็นเครือเนี่ยเจ้า เมล็ดมันเวลามันแก่ออกมาจะอีแล้วเดี๋ยวถ้ามันดำสักน้อยป้าดาวก็เก็บไว้เนาะ เก็บไว้เอาไว้ปลูก อันนี้ต้น ใบโหระพาเจ้า กำลังเอามาปลูกนี่เนาะ กำลังปลูกได้สองวันอยู่ <coughs> ที่แรกมันเป็นเบี้ยน้อยเจ้าเอามาใส่กระถางใหญ่เนาะ เออรถอย่างนู้นนะ